สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนจ้ากินข้าวข้าวตัวเดียวแกงป่าแกงเราใส่ตู้เย็นไว้ก็กินมันหมดนะไข่เค็มหนึ่งฟงแค่นี้แหละมือเที่ยงเลิกงานมาเพิ่งวันหาอะไรกิน ชีวิตไม่ได้ติดหลูมีอะไรก็กินไปเถอะเอาแกงราดข้าวแล้วก็อุ่นเลยเพื่อน,อนสามีไปรับที่ทำงานเล้วงาน,นก็โทรให้นางไปรับ นางไม่ได้ทำงานนางอยู่บ้านป่วยมาสองปีแล้วก็หมอก็เซ็นไม่ให้ต้องทำงานแล้ว แกอยู่บ้านอย่างนี้นั่งเล่นไพ่แนละ้วันไม่ได้เล่นกินเงินนะเพว่อเล่นเนี่คอม เยอะอ่ะอยู่สั่งประเทศเนี่ยนานๆถ้ากินกับสามีพร้อมๆกันก็จะเออจัดเต็มโต้กนนิดนึงถ้ากินคนเดียวนะมีอะไรก็หยำกินราดกินน้ำพริกถ้วยกินก็กินได้ละห <c oughs> มอนก็ดกกระเดกก็ดกกระเดกดร่อก๊อ วฟิล์มหรอวะกระชิกกันปีนี้โนเวม ber แปลกแปลกนะ ร้อนทั้งโนเวมเบอร์เลยเนี่ยกลางเดือนโนเวมเบอร์เลยยังร้อนอยู่กินเค็มเพ้่อนกินแกงขอน้ำปลานี่ยาดข้าว อยากไปไทยเนาะเพื่อนๆตัวมันเป็นถูกประเทศสวิตที่เขาโฆษณานะสื้อรืบอบังคอกให้เจ็ดร้อยกว่าเองเขาก็ปิดมานั่งสองปีนะเกือบเกือบสองปี ตังตัวถูกเราก็ไปไทยไม่ได้กระหมดพักร้อนแล้ว อยากกลับเมืองไทยนวะไปกินปูมา้าสดบ้านเราบ้านย,ออย้อยอยู่อยู่ติดกับตลาดสมุทรสาครมันไม่ไกลนะของสด เข้าไปดู Youtube ช่องคนอื่นๆที่เขากลับไทยกันนะเนาะอ,อยากกลับพริกไทยทั้งช่อเลย ไทยอ่อนกินได้ดีเพื่อนกลับมาบ้านว่าจะมาทำข้าวให้สามีกิน นางบอกฉันกินขนมปังบ้แล้วไม่กินเขาไม่กินเรากินคนเดียวอะไรก็ได้เพื่อนเื่อว่าจะชวนอบพิซซ่าให้หน่อย นเดียวพิซซาอันมันเยอะเบื่อนมันใหญ่แล้วหาเพื่อนกินแค่นี้ก็อิ่มแล้วเนะ่ะชีวิตคนเราจะมีอะไรมากมาย เพีย้ยงเลยบ๊ายบายค่ะเพื่อนจ๋าบ๊ายบายจ้า